คิดฮอดซ้อบ่
เอาก็คิดฮอดตัวเนาะ บอกคือหยังแท้
คุยกันซุมื้ออยู่แล้ว
เจ้าของบ่คิดฮอดผู้สาวติ
คิดฮอดแล้วนะ คิดฮอดข้อยก็เข้าบ้านแล้วนี่
อยากไปหยัง
เอาอยากไปหากันอยากไปให้กำลังใจกัน
หาเราเฮ็ดหยัง
นอนจับมือกัน
จับมือซื่อๆติ
เจ้าจับมือซื่อๆมาสั่น
จับซื่อๆตัวเนาะ
เออ เพิ่นขึ้นฉากแล้วเออ ครับไปอย่างเพิ่นไปขึ้นฉาก